ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับการทำกสิกรรมนะครับ เกษตรตามหลักกสิกรรมนะครับ ผม มื้อนี้นะครับ ผมกสิมาแลกเปลี่ยน เรียนรู้อีกคือเก่านะครับ ก็คือการปลูกต้นไม้นะครับมื้อนี้สิ พาปลูกบักฮุ่งนะครับ ปลูกต้นไม้ตามหลักกสิกรรมปลูกแบบใด มาเบิ่งครับ สำหรับ วัสดุอุปกรณ์เฮาก็มีต้นไม้ที่เฮาสิปลูกมื้อนี้สิปลูกบักฮุ่งนะครับ มีบักฮุ่งนะครับ มีปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก ตัวนี้เป็นปุ๋ย คอกนะครับ และก็ผสมถ่านนะครับของผมผสมถ่านเกล็ดถ่านนะครับ สามนี่ก็คือน้ำหมักนะครับน้ำหมัก สี่นี่ เป็นฟางข้าวนะครับ เป็นฟางหรือเศษใบไม้ เศษหญ้าอิหยังก็ได้นะครับ การปลูกตามหลักกสิกรรมนะครับ สิขุดหลุม นะครับ ขุดหลุมบ่ลึก บ่ใหญ่ ซ้ำเบ้าครับ ซ้ำเบ้าก็คือซ้ำถุงที่เฮามานี่แหละครับ ขุด ขุดไปเลยครับ ขุดแล้ว นะครับ พอดีก็บอกแล้วนะครับ ขุดแล้วก็ นี่ครับเอาลง ก่อนสิเอาลงเฮาเบิ่งหาก ถ้ามีหากคดนะครับเฮาเอาออกให้เบิดเลยครับ นี่ครับ เอาออกให้เบิดนะครับ แล้วก็เอาลงนะครับ ลงแล้วกบเลยครับ กบเลย กบปั๊บ นี่นะครับ กบปั๊บแล้วก็ห่มฟางเลยครับ ห่มฟางเป็นรูปโดนัทคือเก่านะครับ นี่ครับ ฟางเป็นรูปโดนัทนะครับ แหงหนาแหงดีนะครับ ไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักแห้งครับ โรย ทั้งฟางนะครับ ถึงวัสดุที่ห้องโฮมนะครับ โรยไปเลยครับ เรียบร้อย โรยเรียบร้อยตามด้วย น้ำหมักนะครับ ที่ผสมน้ำแล้วนะครับ นี่แหละครับ เอื้อนตามหลักกสิกรรมว่าแห้งชามน้ำชามนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ บ่ยุ่งยากนะครับ การปลูกตามตามหลักกสิกรรมก็คือเฮ็ดง่ายๆครับ ถ้ามื้อหนึ่งเราปลูกได้เป็นร้อยต้นก็ได้ครับ ถ้าวิธีนี้เราสิบ่มีขุดกว้างห้าสิบ ลึกห้าสิบบ่มีนะครับ <coughs> เราสิปลูกแบบนี้ เพราะว่าถ้าเราเฮ็ดแบบ เก่าก็คือ อ่ะกว้างส่ำนี้ลึกส่ำนี้แล้วปุ๋ยลงรองก้นแม่นบ่ครับ ปุ๋ยลงรองก้น บางเทื่อ ปุ๋ย มันอาจสิบ่ทัน ผ่านการหมักหรือมันยังเค็มอยู่ มันสิเกิดการ หมักอยู่ในหลุมแล้วก็มันสิร้อนเฮ็ดให้ราก ต้นพืชของเราตายได้ ที่เราเห็นหลายๆครับปลูกต้นไม้แล้วตายปลูกต้นไม้แล้วตายให้เราคิดเลยว่า วัสดุที่เราเอารองก้นหลุมเป็นจั่งใดนะครับตัวนี้เราเฮ็ดแบบตามหลักกสิกรรมคือปลูก แบบเรียบง่ายปลูก ได้หลายบ่เมื่อยครับ นะครับ การห่มฟาง และก็ การใช้แห้งชามน้ำชาม นะครับ ง่ายๆ หนึ่งการห่มฟาง เป็นหยังคือห่มฟาง ห่มฟางเพื่อ เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ครับ ห่มฟางเพื่อ เป็นอาหารของสัตว์หน้าดิน กิ้งกือ แมงแกบไส้เดือนมันสิมาอยู่และก็ซอยพรวนดินเป็นปุ๋ยให้เฮา สามก็คือการป้องกันการระเหยของน้ำ น้ำมันระเหยขึ้นมาครับมันสิมาเจอฟาง เจอความร้อน อากาศบ้านเฮาร้อนชื้นอยู่แล้วมันก็สิเป็น อากาศ ที่อุณหภูมิที่เหมาะสมกับ การเจริญเติบโตของจุลินทรีย์บ้านเฮา นะครับ สี่เมื่อย่อยสลายจะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีหรือฮิวมัสนะครับนี่คือประโยชน์ของ การห่มฟางครับ และการประโยชน์ของจุลินทรีย์มีหยังแหน่ครับหนึ่งตรึงไนโตรเจน ในอากาศครับในอากาศเฮามีไนโตรเจนหรือปุ๋ยยูเรีย นะครับลงมาสอง ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ ให้มาเป็นอาหารของพืชนะครับ สาม ย่อยสลายแร่ธาตุ ใน กรวดในหินในกรวดในหินมี นะครับธาตุอาหารสารอาหารพวกโพแทสเซียม นะครับและก็เฮ็ดให้ ดึงออกมาให้ต้นพืชกินได้ สี่ เป็นฮอร์โมนฮอร์โมนคือการ ติดหมากติดผล ของต้นไม้นะครับ ห้าก็คือเป็น อ่า เป็นตัวป้องกันโรคพืชครับ พวกโรคเชื้อรา ราดำพวกที่มาเฮ็ดทำลายให้ต้นพืชเป็นโรคเป็นหยัง รากเน่ารากหยัง จุลินทรีย์ สามารถกำจัดได้นะครับ นี่แหละครับคือตามหลักกสิกรรม ลอกเลียนแบบธรรมชาตินะครับเฮ็ดลอกเลียนแบบธรรมชาติ นะครับตัวที่ดีที่สุด ที่เอาอาหารมาให้ ต้นพืชกิน ได้ดีที่สุดคือจุลินทรีย์ครับ เราสังเกตเบิ่ง ในรากพืชปมรากมันสิมี ปมรากนะครับ ถ้าเรา ตัดออกมาปุ๊บ เอาไปเข้าในกล้องจุลทรรศน์ส่องเบิ่งมันสิเห็น สิ่งมีชีวิตน้อยๆยุ่ยๆๆนั่นก็คือจุลินทรีย์นะครับ นี่ครับ เป็นหยังคือเฮ็ดตามหลักกสิกรรม ลอกเลียนแบบธรรมชาติในหลวงรัชกาลที่เก้าสอนเราไว้สอนเรามา อันนี้เราไปหลง ง่าย สบาย คือ ของต่างประเทศ หรือ ปุ๋ยเคมีหยังหลายอย่างนะครับ พวกเป็นสารเคมีนี่คือมันมาทำลาย ดินบ้านเราอยู่แล้ว นะครับ นี่ทำตามหลัก กสิกรรม การ ทำ ไม่ขัด กับธรรมชาตินี่นะครับ สำหรับมื้อนี้แลกเปลี่ยนแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าสิพาไปเฮ็ดหยังให้ติดตามนะครับ ฝากติดตามในเด้อครับเด้อ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ